สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านคลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลายเราไปฟังเนื้อหาในคลิปกันเลยดีกว่าครับกับเรื่องบอสอัจฉริยะ ช่อง Mass Fiction ตอนที่ 16 ความฝันของฉินชวน เจียนอีหลิงคิดอย่างจริงจังและถามว่าการชำระเงินแบบรายเดือนหรือตามมื้ออาหาร เจียนอี้เหิงอะไรก็ได้ เจียนอีหลิงถ้าอย่างนั้นก็จ่ายเป็นรายเดือน เจียนอี้เหิงตกลง น้องสาวตกลงอย่างนั้นเหรอแถมยังคิดอย่างจริงจังเกี่ยวกับวิธีการชำระเงินอีกด้วย วงจรสมองของน้องสาวช่างบังเอิญตรงกับความคิดของพี่ชายเขาอย่างไม่คาดคิด เมื่อคิดถึงสิ่งนี้เจียนอี้เฉินก็พูดอย่างหน้าไม่อายว่าพี่ชายทำไมพี่ไม่พาผมไปด้วยล่ะผมคิดว่าในชีวิตนี้พี่ไม่สามารถใช้เงินในบัตรอาหารหมดหรอกดังนั้นผมช่วยพี่ใช้ได้นะ ได้สิเจียนอี้เหิงตอบตกลง และด้วยวิธีนี้เจียนอี้เหิงและเจียนอี้เฉินจึงมีเหตุผลดีๆที่จะไปทานอาหารที่ห้องของเจียนอีหลิงแล้ว ฉินชวนถูกปลุกให้ตื่นด้วยความฝัน หลังจากตื่นขึ้นมาเขาก็กวาดสายตาไปรอบห้องด้วยความรู้สึกว่างเปล่า นี่เป็นครั้งแรกที่เขาตื่นขึ้นมาด้วยความฝันแบบนี้ ตั้งแต่ที่พ่อของเขาเสียชีวิตและต่อมาแม่และน้องสาวก็ถูกลักพาตัวเขาก็เริ่มฝันร้ายอยู่บ่อยๆและสิ่งที่น่าแปลกก็คือในความฝันของเขาเหมือนกับที่เจียนอีหลิงได้พูดไว้ทุกอย่าง เจียนอีหลิงบอกว่าเธอฝันเห็นเขาทำร้ายเธอ และเขาก็ฝันถึงฉากนั้นจริงๆสิ่งที่เขาไม่ได้คาดหวังก็คือเจียนอีหลิงในความฝันตกหลุมรักเขาเธอรักเขาอย่างบ้าคลั่งและทำอะไรหลายๆเพื่อเขามากมาย เขาเห็นเธอร้องไห้ท่ามกลางสายฝนและถามเขาว่าทั้งๆที่เขารู้จักเธอก่อนและเธอก็ชอบเขามากแต่ทำไมเขาถึงไม่ชอบเธอแต่กลับไปชอบโม่ชือวินที่เธอเกลียด เขาจึงบอกเธอไปว่าความรักไม่ได้ขึ้นอยู่กับมาก่อนหรือมาหลังแต่เขาไม่ชอบทัศนคติของเธอที่มีต่อโม่ชือวินซึ่งโม่ชือวินทำงานหนักมากแตกต่างจากเธอที่มีภูมิหลังที่ดีและที่สำคัญเธอควรมองปัญหาของตัวเองให้เจอ เธอบอกว่าเธอรักเขาซึ่งเขาเป็นแสงสว่างเพียงดวงเดียวที่เธอมีอยู่ในความมืดและขอร้องไม่ให้เขาทำลายแสงเพียงดวงเดียวของเธอ แต่เขาก็ปฏิเสธแล้วพูดว่าเธอไม่ควรคิดว่าเขาเป็นแสงสว่างของเธอเพราะเขาไม่ใช่ และเธอก็ร้องไห้และคำรามอย่างบ้าคลั่ง นั่นคือเจียนอีหลิงที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน แต่เขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่านั่นคือเธอ ในด้านของคนที่มีความรักและแสดงออกมาอย่างลึกซึ้ง สูญเสียเหตุผลเพราะความรักและสูญเสียความเยือกเย็นก็เพราะความรัก นี่คือความฝันของเธอและนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเธอถึงได้กลัวเขาและรักษาระยะห่างจากเขาอยู่เสมอ ทำไม่ได้เพราะรักอย่างนั้นเหรอ ก่อนหน้านี้เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเจียนอีหลิงถึงปฏิบัติต่อเขาเหมือนในความฝัน แต่ตอนนี้เขาเข้าใจแล้ว เพราะความฝันนั้นเหมือนจริงมาก มันเหมือนกับความทรงจำที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ฉินชวนนึกถึงข้อตกลงที่เจียนอีหลิงให้เขาเซ็นในตอนนั้น เธอต้องการที่จะปกป้องใจหวินเชิงและปกป้องตระกูลของเธอ เขาไม่รู้เหตุผลตอนเซ็นสัญญานั่นแต่ถ้าเหตุการณ์ที่เขาฝันเหมือนกับที่เธอฝันแล้วล่ะก็ทุกอย่างก็จะสามารถอธิบายได้ ฉินชวนหยิบโทรศัพท์ออกมาและดูบันทึกการสนทนาของตัวเองและเจียนอีหลิงบนโทรศัพท์ หลังจากที่รู้จักกันมา3 ปีมีบันทึกการสนทนาน้อยมากระหว่างเขาและเธอและบทสนทนาส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับความเจ็บป่วยของแม่เขา เจียนอีหลิงเธอรู้มานานแล้วหรือว่าถ้าเธอตกหลุมรักฉันจะทำให้ตัวเองต้องตกอยู่ในหุบเหวแห่งหายนะ ดังนั้นเธอจึงไม่ยอมเข้าใกล้ฉันแบบนี้ ฉินชวนพึมพำอยู่กับตัวเอง คำถามของเขาไม่ได้รับคำตอบและเขาก็รู้ดีว่าต่อให้วิ่งไปถามเจียนอีหลิงเธอก็ไม่ตอบเขาอยู่ดี เธอเคยรักฉันมากแต่ความรักนั้นไม่ได้รับการตอบสนองแล้วถ้าเธอไม่ได้รับบาดเจ็บทางใจคนที่เธอจะหลงรักก็คือฉันคนนี้ใช่ไหม ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 17 โอกาสใหม่ในการรักษาโรคของเขา เจียนอีหลิงมีสองสิ่งสำคัญที่ต้องทำในปัจจุบัน หนึ่งคือการมองหาความเป็นไปได้ในการรักษาใจหวินเชิงถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีหนทางก็ตามแต่เจียนอีหลิงเชื่อว่าเทคโนโลยีมีการพัฒนาและก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง 2 เจียนอีหลิงต้องการมีลูกกับใจหวินเชิงเพราะถ้าหากชีวิตของเขาถูกกำหนดมาอย่างจำกัด เธอจึงต้องการทำให้ชีวิตของเขาสมบูรณ์มากที่สุด ข้อ 1 เธอไม่สามารถทำได้ในระยะเวลาอันสั้นแต่ต้องใช้เวลาและโอกาส ข้อ 2 คือสิ่งที่เจียนอีหลิงสามารถทำได้ในทันทีตราบใดที่ใจหวินเชิงให้ความร่วมมือกับเธอ แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือใจหวินเชิงปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือและเจียนอีหลิงไม่รู้ว่าจะลงมือทำเรื่องนี้ยังไงดี เธอรู้ขั้นตอนเฉพาะแต่วิธีการดำเนินการนั้นค่อนข้างยากสำหรับเธอ ชินยูฝานเพียงสอนให้เธอทำตัวเหมือนเด็กแต่ไม่ได้สอนเธอว่าจะต้องทำอะไรต่อไป หรือชินยูฝานอาจจะไม่รู้เรื่องนี้เพราะตัวของเธอก็ยังโสดอยู่เลย เจียนอีหลิงคิดไปคิดมาแต่อยู่ดีๆเธอก็คิดถึงพี่สาวเอิญ ในบรรดาคนที่เธอรู้จักมีเพียงพี่สาวเอิญเท่านั้นที่มีประสบการณ์ในด้านนี้ ในระหว่างที่เธอกำลังจะโทรหาพี่สาวเอิญโทรศัพท์ของเจียนอีหลิงก็ดังขึ้นและเป็นหลิวถิงที่โทรหาเธอ น้องสาวอีหลิงที่รักคณบดีพุ่งดังงามมีเกียรติสูงส่งฉลาดและน่ารักของฉันเธอคิดถึงฉันไหม ทันทีที่เธอกดรับสายเจียนอีหลิงก็ได้ยินเสียงของหลิวถิง ไม่คิดถึงเจียนอีหลิงตอบตามความจริง เธอรู้วิธีทำร้ายหัวใจของฉันจริงๆซึ่งตอนนี้หัวใจของฉันได้รับบาดเจ็บและอาจจะมีรอยร้าวเกิดขึ้นมาได้ฉันคงต้องสแกนหารอยร้าวนั้นทีหลัง พูดเรื่องสำคัญเจียนอีหลิงพูดเสียงเบา โอเคเอาล่ะฉันจะโทรมาบอกเกี่ยวกับอาการของคู่มั่นที่โชคร้ายของเธอพอดีฉันนึกขึ้นมาได้ว่ามีองค์กรระหว่างประเทศได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับเนื้อเยื่อของมนุษย์และพวกเขามีทรัพยากรบางอย่างที่โรงพยาบาลของเราไม่มีเช่นอุกกาบาตหายากที่ปล่อยอนุภาคคอสมิกพิเศษรวมถึงแร่พิเศษที่รวบรวมจากทะเลลึก 10,000 เมตรว่ากันว่าพวกเขามีชื่อเสียงมากและยังเชี่ยวชาญเทคนิคพิเศษบางอย่างที่โรงพยาบาลของเราไม่มี ระดับการแพทย์ของโรงพยาบาลลั่วไห่เซินเป็นผู้นำของโลกอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ก็ยังมีข้อบกพร่องมากมาย นายคิดว่างานวิจัยของพวกเขาสามารถช่วยอาเชิงได้งั้นเหรอ ฉันไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องนั้นฉันแค่จะบอกว่ามันเป็นไปได้และคิดว่าเธอควรลองทำดูถ้าหากยังไม่มีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ต้องรักษามาตายต่างม้าเป็นหลิวถิงพูดตามตรงแต่องค์กรนี้ไม่ง่ายที่จะเข้าไปพวกเขาเป็นองค์กรวิจัยวิทยาศาสตร์ธรรมชาติฉุนอวีที่ไม่เป็นทางการแต่เป็นองค์กรที่มีความลึกลับและแข็งแกร่งมากซึ่งมันดึงดูดผู้ที่มีความสามารถชั้นนำระดับโลกเป็นจำนวนมากและเกณฑ์การเข้าร่วมก็สูงมากเช่นเดียวกัน สำนวนรักษามาตายต่างม้าเป็นหมายถึงเป็นคำอุปมาที่รู้ว่าสิ่งต่างๆสิ้นหวังแต่ก็ยังมีความหวังริบหรี่และช่วยชีวิตไว้อย่างแข็งขันโดยทั่วไปแล้วหมายถึงความพยายามครั้งสุดท้าย ฉันเข้าใจแล้ว เธออย่าเศร้าเกินไปชีวิตและความตายเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนสิ่งที่เราต้องทำคือถนอมช่วงเวลาในปัจจุบันให้ดีที่สุดถึงแม้ว่านายท่านเชิงจะไม่หายแต่เขาอาจจะไม่ตายก็ได้ไม่แน่เขาอาจจะโชคดีมีชีวิตอยู่ได้ถึง99ปีและอายุยืนกว่าฉันก็ได้ใครจะไปรู้ หลิวถิงพยายามปลอบเจียนอีหลิงอีกครั้งเขากลัวว่าเจียนอีหลิงจะโศกเศร้าเกินไป ฉันไม่เป็นไรเจียนอีหลิงเศร้าจริงๆแต่เธอก็รู้ว่าความโศกเศร้าไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาและชีวิตต้องดำเนินต่อไป อันที่จริงเธอเคยชินกับความตาย แต่เนื่องจากย่าเจียนเป็นโรคหลอดเลือดในสมองทำให้การเกิดแก่เจ็บและตายได้ให้ความหมายที่ต่างกันออกไปซึ่งเธอไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน หลังจากที่เจียนอีหลิงวางสายเธอก็เปิดข้อมูลที่ส่งถึงเธอโดยหลิวถิงทันที ช่อง Mass Fiction ตอนที่ 18 องค์กรวิจัยวิทยาศาสตร์ธรรมชาติฉุนอวี องค์กรวิจัยวิทยาศาสตร์ธรรมชาติฉุนอวี มีข้อกำหนดสำหรับการเป็นสมาชิกนั้นสูงมาก ซึ่งองค์กรแห่งนี้จะยอมรับเฉพาะผู้ที่มีความสามารถและพรสวรรค์ด้านเทคโนโลยีขั้นสูงที่ประสบความสำเร็จในสาขาใดสาขาหนึ่งเท่านั้น องค์กรนี้ร่ำรวยมากและมีวัสดุทุกชนิดที่หลิวถิงได้อธิบายไว้ก่อนหน้านี้รวมถึงอุกกาบาตและวัสดุในอวกาศที่คนทั่วไปไม่มีโอกาสได้สัมผัส เจียนอีหลิงตัดสินใจเข้าร่วมองค์กรนี้เพราะเธอต้องการแหล่งข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อที่เธอจะได้มีโอกาสศึกษาอาการของจายหวินเชิง เจียนอีหลิงทำการค้นหาในอินเทอร์เน็ตทั้งหมดแต่เธอก็ไม่พบวิธีที่เกี่ยวข้องในการเข้าร่วมเป็นสมาชิกเลย เธอจำเป็นต้องมีการแนะนำจากคนรู้จักซึ่งคนทั่วไปไม่มีวิธีที่จะเข้าร่วมองค์กรได้อย่างแน่นอน คนรู้จัก หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งเจียนอีหลิงก็โทรมาเฟิงเหวย เธออยากจะเข้าร่วมองค์กรฉุนอวีงั้นเหรอเฟิงเหวยรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย นายมีคนรู้จักบ้างไหมเจียนอีหลิงถาม มีแต่เธอแน่ใจแล้วเหรอว่าต้องการเข้าร่วมองค์กรนั้นจริงๆองค์กรนั้นมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ไม่มีปัญหาแต่มันเป็นองค์กรที่ค่อนข้างลึกลับและมีความเป็นมาที่แข็งแกร่งมาก ถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีปัญหาน้ำเสียงของเจียนอีหลิงหนักแน่นมาก เอาล่ะฉันจะช่วยเธอติดต่อให้แล้วกัน ขอบคุณ ไม่จำเป็นต้องเกรงใจฉันเธอสามารถโทรหาฉันได้ทันทีเมื่อเธอต้องการ นอกเหนือจากธุรกิจในชีวิตประจำวันแล้วเฟิงเหวยถือว่าเจียนอีหลิงเป็นรุ่นน้องของเขาเสมอมาและเขาก็รักเธอมาก ในช่วงเวลาการติดต่อคนรู้จักของเฟิงเหวยเจียนอีหลิงก็ไม่ว่างเช่นเดียวกัน เธอได้ส่งข้อความไปหาหลัวซิ่วเอินเพื่อถามในสิ่งที่เธออยากรู้ทันที ที่รักเกิดอะไรขึ้นเธอมีอะไรให้ฉันช่วยไหม ฉันมีคำถามจะถามเธอ ถ้ามีคำถามก็ถามมาได้เลยทำไมต้องเกรงใจพี่สะใภ้ของเธอด้วยล่ะ หลัวซิ่วเอินชอบฐานะพี่สะใภ้ของเจียนอีหลิงมาก เรียกได้ว่าสามารถดูแลที่รักของเธอที่น่ารักนุ่มนิ่มได้อย่างยุติธรรม เธอปล้ำพี่อยู่หมินได้ยังไง เมื่อถามคำถามนี้เจียนอีหลิงมีสีหน้าจริงจังมากราวกับว่าเธอกำลังพูดคุยกับหลัวซิ่วเอินเกี่ยวกับปัญหาทางวิชาการที่ร้ายแรงอยู่ เมื่อเห็นข้อความนั้นหลัวซิ่วเอินก็สำลักทันที อีหลิงที่รักอาทำไมเธอถึงถามคำถามแบบนี้ อยากรู้ อีหลิงที่รักเธอยังเด็กอยู่เลยเธอไม่จำเป็นต้องเข้าใจปัญหาเหล่านี้ ไม่เด็กโตแล้ว เมื่อเทียบกับฉันแล้วเธอยังเด็กอยู่เธออายุแค่18เท่านั้นและที่สำคัญจะมาทำแบบพี่สะใภ้ที่มีอายุ28ไม่ได้หรอกนะเธอเข้าใจใช่ไหม หลัวซิ่วเอินมีเหตุผลที่ดี แต่อาเชิงสุขภาพไม่ดี นี่ หลัวซิ่วเอินมองหน้าจอแล้วไม่รู้จะตอบเจียนอีหลิงว่ายังไงดี แต่หลัวซิ่วเอินก็ยังคงปฏิเสธที่จะตอบคำถามของเจียนอีหลิงอีหลิงที่รักพี่สะใภ้ของเธอไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้จริงๆถ้าฉันพูดออกไปแล้วพี่ชายของเธอรู้เข้าเมื่อถึงเวลานั้นเขาได้ฆ่าฉันแน่ๆต่อหน้าอีหลิงที่รักเธอไม่สามารถพูดเรื่องไร้สาระที่เกี่ยวกับผู้ใหญ่เหล่านั้นได้ ถึงแม้ว่าน้องสาวของเธอจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่ในใจของพี่ชายเจียนอีหลิงไม่เคยเป็นผู้ใหญ่และต้องได้รับการปกป้องคุ้มครองอย่างดี เขาไม่สามารถเอาชนะเธอได้หรอก ถึงเขาจะเอาชนะฉันไม่ได้แต่ฉันก็แพ้เสมอเมื่อเห็นเขาและถ้าพี่ชายเธอโจมตีฉันขึ้นมาจริงๆฉันก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้อยู่ดี หลัวซิ่วเอินจะสูญเสียกำลังทั้งหมดเมื่ออยู่ต่อหน้าเจียนอยู่หมิน นี่ ดูเหมือนจะเป็นความจริง งั้นก็ได้เจียนอีหลิงเลิกถามหลัวซิ่วเอินเกี่ยวกับคำถามนี้ เฟิงเหวยมีเครือข่ายระหว่างประเทศกว้างขวางมาก ในไม่ช้าเขาก็สามารถช่วยเจียนอีหลิงติดต่อคนรู้จักขององค์กรวิจัยวิทยาศาสตร์ธรรมชาติชุนอวีได้สำเร็จ และเฟิงเหวยก็มาเป็นผู้แนะนำเจียนอีหลิงด้วยตัวเอง จากนั้นเจียนอีหลิงก็เดินทางไปหาผู้ประสานงานขององค์กรในเป่ยจิง ช่อง Mass Fiction ตอนที่ 10 19 ติดต่อ ผู้ประสานงานขององค์กรก็คือศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยเป่ยจิงซึ่งอยู่ห่างจากห้องปฏิบัติการของมหาวิทยาลัยที่เจียนอีหลิงพักอยู่เพียงอาคารเดียว เจียนอีหลิงและเฟิงเหวยไปที่ห้องทำงานของศาสตราจารย์เฉินด้วยกัน ห้องทำงานของศาสตราจารย์เฉินเป็นห้องทำงานของอาจารย์มหาวิทยาลัยทั่วไปทั้งเรียบง่ายแต่ก็เต็มไปด้วยหนังสือหลากหลายประเภท เมื่อเห็นว่ามีคนมาศาสตราจารย์เฉินที่ทำงานอยู่หน้าโต๊ะก็ลุกขึ้นต้อนรับพร้อมรอยยิ้ม ศาสตราจารย์เฉินอายุไม่น้อยแล้วฟังจากคำบอกเล่าของเฟิงเหวยก็รู้ว่าเขาอายุได้60 ปีแม้ผมหงอกยังมีไม่มากแต่เส้นผมบนศีรษะก็ใกล้จะร่วงหมด เจียนอีหลิงฉันได้ยินชื่อเสียงนี้มาเนิ่นนานแล้วศาสตราจารย์ลุกขึ้นและทักทายเจียนอีหลิงด้วยรอยยิ้ม เมื่อไม่นานมานี้เจียนอีหลิงค่อนข้างเป็นที่นิยมอยู่ไม่น้อยมีทั้งเรื่องดีและไม่ดีมากมาย ศาสตราจารย์มักจะไม่สนใจข่าวซุบซิบแต่ปัญหาของเจียนอีหลิงล้วนอยู่ในแวดวงวิชาการเขาเคยได้ยินเรื่องนี้มาบ้างแล้ว ถ้าศาสตราจารย์รู้จักผมและเสี่ยวหลิงเรื่องนี้ก็คงจะพูดคุยกันง่ายเฟิงเหวยกล่าวด้วยรอยยิ้ม ฉันรู้จักเพราะเคยได้ยินเชื่อว่าหลายคนในองค์กรฉุนอวีคงเคยได้ยินชื่อเจียนอีหลิงกันมาบ้างแล้วองค์กรฉุนอวียอมรับคนที่มีความสามารถจากทุกสาขาอาชีพความสำเร็จด้านการแพทย์ของเจียนอีหลิงโดดเด่นมากแต่หากอยู่ในวงการอื่นอาจจะดูไม่โดดเด่นนักหวังว่ามิสเตอร์เฟิงและเจียนอีหลิงจะเตรียมใจสำหรับเรื่องนี้ไว้แล้ว ศาสตราจารย์เฉินก็พูดขึ้นมาก่อนเพื่อไม่ให้ทั้งสองคนผิดหวังหลังจากที่คาดหวังสูงเกินไป เฟิงเหวยรีบพูดว่าศาสตราจารย์เฉินไม่ต้องห่วงผมมาหาคุณเพื่อขอคำแนะนำส่วนอนาคตจะไปต่อได้หรือไม่นั้นก็เป็นธุระของพวกเราเอง อย่างนั้นก็ดีนี่เป็นจดหมายแนะนำตัวและวิธีติดต่อมิสเตอร์วินนักศึกษาเจียนอีหลิงรับมันไปแล้วทำตามคำแนะนำที่ฉันเขียนไว้ด้านบนเพื่อติดต่อผู้ประเมินขององค์กรฉุนอวี ขอบคุณครับศาสตราจารย์เฉินเฟิงเหวยกล่าวขอบคุณและกำลังจะจากไป แต่เจียนอีหลิงยังคงยืนอยู่ที่เดิมไม่ขยับเขยื้อน เสี่ยวหลิงมีอะไรหรือเปล่าทำไมเธอไม่ไปล่ะเฟิงเหวยเดินไปที่ประตูและเห็นเจียนอีหลิงยังคงยืนอยู่ที่เดิม ศาสตราจารย์นี่เป็นบททดสอบแรกใช่หรือเปล่าเจียนอีหลิงถามศาสตราจารย์เฉิน นักศึกษาเจียนอีหลิงกำลังพูดถึงเรื่องอะไรเหรอศาสตราจารย์เฉินถามกลับด้วยรอยยิ้ม ผู้ประเมินคนนั้นก็คือคุณเองเจียนอีหลิงพูด ฮ่าฮ่าฮ่าศาสตราจารย์เฉินหัวเราะเธอมีการสังเกตที่น่าทึ่งจริงๆบอกฉันทีเธอรู้ได้ยังไงว่าฉันเป็นผู้ประเมินขององค์กร เอกสารบนโต๊ะของคุณคือเอกสารขององค์กรวิจัยวิทยาศาสตร์ธรรมชาติฉุนอี้ชื่อของเอกสารคือแผนการพัฒนาและการจัดสมาชิกซึ่งไม่น่าเป็นสิ่งที่สมาชิกทั่วไปทุกคนจะสามารถเข้าถึงได้หากคุณเป็นแค่ผู้ประสานงานของพวกนี้ไม่ควรอยู่ในมือของคุณเจียนอีหลิงชี้ไปยังเอกสารที่กระจัดกระจายอยู่บนโต๊ะราวกับว่ามันไม่สำคัญ แล้วยังมีอะไรอีกหรือเปล่าศาสตราจารย์เฉินถามต่อด้วยรอยยิ้ม นอกจากนี้ยังมีจดหมายแนะนำตัวและข้อมูลการติดต่อที่คุณให้ฉันในจดหมายแนะนำตัวไม่มีลายเซ็นของคุณมันเป็นจดหมายแนะนำตัวที่ไร้ประโยชน์ทั้งยังไม่มีที่อยู่ติดต่อถนนซิ่งตามีหมายเลขมากที่สุดคือ163เท่านั้นแต่คุณเขียนไว้ที่หมายเลข900มีข้อบกพร่องมากเกินไป ถ้าเจียนอีหลิงหันหลังแล้วจากไปในตอนนี้คงจะดูโง่เกินไป ฮ่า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 ศาสตราจารย์เฉินพอใจมากใช่แล้วนี่คือบททดสอบแรกของเธอไม่ยากเลยที่จะพิจารณาความสามารถในการสังเกตของเธอขอแค่สังเกตเพียงเล็กน้อยก็สามารถผ่านได้ เมื่อได้ยินเรื่องนี้เฟิงเหวยก็หัวเราะไม่ออก สุดท้ายเขาก็ไม่คู่ควร ช่อง Mass Fiction ตอนที่1020เขาก็เป็นสมาชิกขององค์กรฉุนอวี หลังจากผ่านการทดสอบพื้นฐานแรกของศาสตราจารย์เฉินแล้วเจียนอีหลิงจึงรับจดหมายแนะนำตัวและข้อมูลการติดต่อที่แท้จริง จะเห็นได้ว่าเกณฑ์ขององค์กรวิจัยวิทยาศาสตร์ธรรมชาติฉุนอวีนั้นสูงมาก ถ้าเธอไม่รอบคอบมากพอ เธอจะไม่มีโอกาสได้รับการประเมินอย่างเป็นทางการด้วยซ้ำศาสตราจารย์เฉินบอกกับเจียนอีหลิงว่าบททดสอบที่2จะเป็นการประเมินโดยสมาชิกขององค์กรฉุนอวีในเมืองหลวงงอและเขาไม่รู้รายละเอียดเฉพาะในการประเมิน ฉินชวนมีแท็บเล็ตพิเศษซึ่งเป็นมากกว่าคอมพิวเตอร์ซึ่งดูไม่ต่างจากแท็บเล็ตทั่วไปแต่ฉินชวนไม่เคยใช้สำหรับสิ่งอื่น และมีแอปพลิเคชันเพียงแอปเดียวเท่านั้น แท็บเล็ตสั่นและมีข้อความปรากฏขึ้น การแจ้งเตือนการสัมภาษณ์สมาชิกใหม่ ซึ่งหมายความว่ามีคนสมัครเข้าร่วมกับองค์กรฉุนอวี ทุกครั้งที่มีคนสมัครเข้าร่วมองค์กรสมาชิกคนอื่นจะได้รับข้อความ ฉินชวนเข้าร่วมกับองค์กรฉุนอวีเมื่อ2 ปีที่แล้วตอนนั้นเขาทำเพื่ออาการป่วยของแม่ ฉินชวนคลิกเปิดข้อความเมื่อเห็นข้อมูลของผู้สมัครเขาก็ต้องชะงัก เจียนอีหลิง ดวงตาของฉินชวนมองไปยังภาพของเจียนอีหลิงที่ปรากฏบนหน้าจอแววตาของเขาดูมืดมน ใบหน้ากระจ่างใสและเยือกเย็นนั้นเมื่อไม่นานนี้มักจะปรากฏอยู่ในความฝันของเขา ไม่รู้ว่าความฝันนั้นกระทบกระเทือนเขาหรือเปล่าทำให้เขาหลงไหลในตัวเธออย่างจริงจัง ก่อนหน้านี้เขาเคยถูกเธอกระตุ้นมาก่อนแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นหมกมุ่นอยู่กับมันมากขนาดนั้น จนกระทั่งความฝันปรากฏขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขาก็โหยหาหญิงสาวในความฝันซึ่งเต็มไปด้วยปรารถนา หลังจากหยุดไปครู่หนึ่งฉินชวนก็อ่านรายละเอียดในประกาศและทราบเวลากับสถานที่สำหรับการประเมินเจียนอีหลิง หลังจากที่ฉินชวนโทรหาเลขาและบอกให้เธอยกเลิกตารางงานในบ่ายวันพรุ่งนี้เพราะเขามีธุระอื่นที่ต้องทำลูซี่ที่ได้รับข้อความเช่นเดียวกับฉินชวน ด้วยความสามารถทางคณิตศาสตร์ที่โดดเด่นของเธอลูซี่เองก็ได้เข้าร่วมองค์กรวิทยาศาสตร์ธรรมชาติฉุนอวีเมื่อ1 ปีที่ผ่านมา แต่ลูซี่เป็นเพียงหนึ่งในสมาชิกธรรมดาและไม่มีคุณสมบัติในการประเมินสมาชิกใหม่ แต่เธอสามารถไปที่สถานที่ประเมินเพื่อดูขั้นตอนการประเมินของสมาชิกใหม่ได้ เมื่อมองไปที่รูปเจียนอีหลิงบนหน้าจอลูซี่ก็หรี่ตาลง เธอไม่ได้เกลียดเจียนอีหลิงเธอแค่อิจฉาที่เจียนอีหลิงสามารถยืนเคียงข้างใจหวินเชิงได้ ลูซี่หวังว่าคนคนนั้นจะเป็นเธอและมั่นใจว่าหากการปรากฏตัวก่อนหน้านี้ถ้าพ่อของเธอไม่ทำอะไรโง่ๆคนที่ยืนเคียงข้างใจหวินเชิงจะเป็นเธอ ลูซี่ตัดสินใจที่จะไปสถานที่ประเมินในวันพรุ่งนี้เพื่อดูขั้นตอนการประเมินเจียนอีหลิง ไม่ว่าเจียนอีหลิงจะประสบความสำเร็จหรือไม่เธอก็อยากเห็น บ่ายวันถัดมา เจียนอีหลิงมาถึงสถานที่ประเมินตรงเวลา ห้องปฏิบัติการตั้งอยู่ในเขตชานเมืองของเป่ยจิง ด้านนอกของห้องปฏิบัติการดูธรรมดาไม่แตกต่างจากห้องปฏิบัติการของมหาวิทยาลัยทั่วไปมากนัก หลังจากที่เข้าไปแล้วคนแรกที่เจียนอีหลิงเห็นก็คือลูซี่ แปลกใจไหมที่เห็นฉัน ลูซี่พูดมุมปากเธอยกขึ้นเล็กน้อยใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจและความภาคภูมิใจ ลูซี่มีรูปร่างสูงผิวของเธอขาวและสวยงามเธอสวมกระโปรงยาวดูมีเสน่ห์และสง่างาม เจียนอีหลิงไม่สนใจเธอและไม่ได้แสดงความประหลาดใจกับการปรากฏตัวของเธอมากนัก เมื่อเห็นปฏิกิริยาเยือกเย็นของเจียนอีหลิงลูซี่ก็บอกตัวตนกับเจียนอีหลิงไปว่าฉันก็เป็นสมาชิกขององค์กรฉุนอวีด้วยนะ ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเจียนอีหลิงแสดงออกอย่างใจเย็น เนื้อหาในคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังท่านใดที่ต้องการสนับสนุนทางช่องสามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ แล้วในตอนนี้ทางช่องก็ได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวมอาการอักเสบและหยุดทุกอาการปวดเพียงแค่ใช้ก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้เกิน300ไลค์และก็คอมเมนต์ให้เกิน30คอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณครับ